คลิปหลุดจ่อปลดละครเฉาอีกโซเชียลแตกนะครับคลิปหนุ่มดาราชื่อดังกำลังช่วยตัวเองเป็นเรื่องฉาวของวงการบันเทิงจีนอีกแล้วกับเรื่องเมาส์มอยกันอีกทีนะครับโดยประเด็นนี้เนี่ยกลายเป็นกระแสโด่งดังนะครับโดยมีรายงานเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในโลกโซเชียลของจีนนะครับได้มีการแชร์คลิปวิดีโอความยาว 12 นาที โดยในคลิปนะครับได้ปรากฏตัวของริโก้อึ้งนะครับนักแสดงชายดาวรุ่งวัย 22 ปี เป็นคลิปที่เขากำลังนะครับช่วยตัวเองอยู่นะครับและเป็นที่ยืนยันว่าคนในคลิปก็คือเขาจริงๆนะครับเพราะหลักฐานบนร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรือว่าลักยิ้มรวมไปถึงไฝที่หน้าอกนะครับที่ปรากฏให้เห็นเด่นชัดนะครับโดยมีรายงานข่าวมาว่านะครับทางค่ายผู้บริหารนะครับ TVB กำลังพิจารณาถึงซีรีส์เรื่องใหม่ของริโก้อึ้งอยู่ในขณะนี้และกำลังพิจารณากับการตัดสินใจเรื่องนี้นะครับยังไงก็ต้องมาติดตามกันดูนะว่ามีคลิปหลุดแบบนี้ออกมานะทางต้นสังกัดเนี่ยจะทำยังไงนะแล้วก็จะมีผลกับงานในอนาคตของเขาหรือเปล่านะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตาม